สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิเศษนะครับ รอบรั้วค็อบแฮมนะครับ ประจำวันอังคารที่ สอง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็จะมาพูดคุยนะครับ ก็ผมจะตั้งหัวข้อคลิปไว้ใน description แล้วกันนะครับว่าวันนี้เป็นหัวข้อที่ คือผมมาทำเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่เชลซีเนี่ยมีข่าวหนักเหลือเกินนะครับว่าจะเซ็นสัญญาตำแหน่งกองหน้านะครับ แล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาตำแหน่งกองหลังนะครับ มันก็มีข่าวแรงที่สุดแล้วนะครับในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับก็อย่างที่ทราบๆกันนะครับว่าข่าวหลายๆช่องหลายๆเพจก็รายงานไปในทิศทางที่ตรงกันนะครับว่าเชลซีเอาแน่ๆนะครับเสี่ยหมีชื่นชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเอ่อมันเลยทำให้แบบผมว่าอาจจะมองไปอีกมุมหนึ่งนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอบโจทย์มากสักทีเดียวนะครับหน้าแบบเราไปเซ็นกองหน้าระดับขนาดเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาอะไรแบบเนี้ยนะครับถึงแม้คือผมพูดตามจุดยืนคือถ้าได้มาก็ดีแต่ว่าคือผมมองอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าคือตอนเนี้ยเชลซีเนี่ยในแผงเกมรุกนะครับในแผงเกมรุกอย่าอย่าไปมองเกมรับนะครับเกมรับเรามีตัวประสบการณ์ดีๆอยู่แล้วนะครับอย่างเตียโกซิลวานะครับแต่แนวรุกเนี่ยพอเราไล่ชื่อดูนะครับมันมีอายุแบบถ้าอายุระดับหนึ่งหน่อยอ่ะก็คือทางฮาคิมซีเยตนะครับที่อายุก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้ครับนอกนั้นเนี่ยคืออย่าไปนับกองหน้าชิลูนะเพราะชิลูก็คือมันก็อยู่ในช่วงที่เขากำลังพิจารณาว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่าผมพูดตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าในกรณีที่เชลซีอยากจะแบบคล้ายๆเหมือนจะทุ่มเงินอะไรแบบนี้นะครับก็แบบผมไม่อยากให้เชลซีไปไปใส่มากขนาดนั้นประมาณว่าแบบโอ้โหซัมเมอร์ที่แล้วก็เสริมทัพไปเยอะเหมือนกันนะสองร้อยกว่าล้านอ่ะแล้วซัมเมอร์ต่อมาเสริมนักเตะคนเดียวอ่ะสมมุตินะครับถ้าซื้อฮาแลนด์ร้อยล้านยูโรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับราคาขนาดนั้นเลยนะครับนักเตะคนเดียวอ่ะผมยังเชื่อว่ายังไงก็ยังเปลี่ยนเชลซีให้ไปลุ้นแชมป์กับทาง แมนซิตี้หรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลได้นะครับผมมั่นใจเลยนะว่ายังไม่ถึงกระทั่งว่าทำให้เราไปอยู่เป็นตัวท็อปเลยอะแบบทีมระดับท็อปเพื่อแบบนักเตะคนเดียวนะครับ วันนี้ผมเลยมาพูดนะครับ เป็นช่วงพิเศษไปแล้วอยากจะพูดจริงๆในมุมมองของผมว่า ถ้าเชลซีอยากจะ ปีหน้านะครับผมมองนะปีหน้าอยากจะลุ้นแชมป์จริงๆอ่ะ เราไม่ต้องถึงกระทั่งไปทุ่มเงินขนาดนั้นก็ได้ครับ นะเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับคือแบบ ช้อยหัวข้อใหญ่คนส่วนใหญ่เขาก็อยากได้อยู่แล้วโอ้โหอยากจะเอาทั้งซานโชทั้งฮาแลนด์มาร่วมทีมอยากได้กองหลังอย่างอาราบาหรือใครก็แล้วแต่ที่มัน top top มาเลยมาใส่ทีม แต่ว่าผมมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า คือเชลซีตอนนี้แนวรุกอะโดยเฉพาะแนวรุกนะครับ คือปัญหาเห็นไหมครับว่าตั้งแต่เกมหลายๆเกมที่ผ่านมาของเชลซีตั้งแต่ โทมัสทูเคิลเขาเข้ามาคุมทีมอะ ปัญหาคือเรื่องอะไรครับ การจบสกอร์การทำ ประตูในพื้นที่สุดท้ายนะครับ มันไม่เฉียบขาดเลยนะครับ มันขาดความ ละเอียดขาดความแบบ ความ เป็นเพชฌฆาตนะครับในกรอบเขตโทษอะไรก็แล้วแต่เวลา ทำประตูนะครับในพื้นที่สุดท้ายอ่ะเชลซีพลาดตรงเนี้ยเยอะนะครับ ใช้โอกาสเปลือง และนักเตะแนวรุกของเราอ่ะมันไม่ใช่ว่านักเตะที่มีอายุนะครับคือนักเตะดาวรุ่งซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับในทีมอ่ะ ผมก็เลยมองว่า นักเตะ ถ้าแบบเชลซีเราจะลุ้นแชมป์อ่ะ มันต้องมีนักเตะซูเปอร์สตาร์หรือนักเตะที่มีประสบการณ์เยอะๆนะครับเข้ามาประคับประคองนักเตะที่เป็น ดาวรุ่งของทีมอะไรแบบนี้นะครับ นะ คือแบบคุมมา คอยให้คำแนะนำมาคอยมา บอกใช้ประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์คุณดูดิครับเตียโกซิวาเราเซ็นมาฟรีคุ้มค่าไหมครับ เห็นไหมครับไม่ต้องไปทุ่มเงินซื้อโอปาเมกาโน่หรือคาริดูคูลิบารี่เลยแล้วแก้ไหมครับ มันแก้ตรงจุดไหม เนี่ยครับ คือเราไม่ต้องแบบโอ้โหจะต้อง ทุกตลาดทุกอะไรก็แล้วแต่ทุ่มตลอด เรามีของดีอยู่ในมืออยู่แล้วครับเกมรุกอะ ไม่ว่าติโมแวร์เนอร์คายฮาเวส ดาวรุ่งพิสูจน์ตัวเองอย่างเมสันเมาส์คารามาสันโอดอย คริสเตียนพูลิสิต แทมมี่อีกนะครับก็หลังๆมานี่เริ่มแบบ อนาคตเริ่มไม่แน่ไม่นอนแต่ผมบอกนะครับว่าอันนี้มันแค่ชั่วคราวเท่านั้นสำหรับข่าวแทมมี่ว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาผมฟันธงนะครับเป็นแค่เป็นแค่ข่าวชั่วคราวเท่านั้นถึงแม้แมตต์รอจะรายงานอะไรก็แล้วแต่แต่ผมฟันธงว่ามันเพียงข่าวชั่วคราวเท่านั้น หนทางยังอีกไกลครับมันยังเหลืออีก สองสาม เดือนอะที่จะต้องเล่นต่อไปอะเกมมีอีก สิบสาม สิบสี่ เกมอะนะครับ ไม่ใช่ว่าชิลูจะเล่นโดดเด่นตลอดตลอดไปอย่างนั้นนะครับแบบชิลูไม่ได้โดดเด่นตลอดแบบ ห้าหก เกมนี้เด่นทุกแมตช์อะไรแบบเนี้ยนะครับ อย่างเกมกับแมนยู เงียบไหมครับ เขาก็แบบสร้างผลคือทำประโยชน์เท่าที่เขาทำได้แต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าแบกรับภาระทำประตูให้กับเชลซีมากขนาดนั้นแทมมี่ ผมก็ว่าเยอะผมก็ เชิงไม่ค่อยชอบเลยซ้ำในสไตล์ของเขาคือเขาเก็บบอลจังหวะแรกไม่เก่ง นะครับแต่ถ้าเด็กมันพัฒนาจริงๆอ่ะ มันก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้แต่ว่า ตอนเนี้ยคือกระแสคือแบบชิลูมันฟอร์มดีมาตลอดมันก็เลยเป็นกระแสไปอย่างนั้นว่า แทมมี่อาจจะอนาคตไม่แน่นอนกับเชลซีแล้วแล้วเจ้าตัวมีสัญญาสองปีด้วยแล้วก็ยังไม่คิดที่จะต่อสัญญา นะครับยังไม่คุยเรื่องต่อสัญญาอะไรแบบเนี้ยนะครับ กลับกันกับทางเตียโกซิวาคือเตียโกซิวาเชลซีเห็นว่ามันสร้างประโยชน์อยู่แล้วครับ เพราะทำเพราะอะไรมันทำให้เชลซีแนวรับมันแน่นขึ้นมันนิ่งขึ้นครับ สำคัญมากเลยมันนิ่งขึ้นครับ เล่นบอลง่ายๆไม่ วู่วามแบบไม่เหวอนะครับมากูก็สกัดอย่างเดียวไปข้างหน้าเดียว ในยุคแลมพาร์ดแรกๆครับปีแรกเห็นไหมครับกองหลังเราอะทั้งรูดิเกอร์กับ ซูมาก่อนที่จะมาโชว์ฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย เหวอกันทั้งคู่ เตะบอลทิ้งตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือ คู่แข่งไล่บีบใส่เนี่ยโอ้โหไล่รีบเตะทิ้งเลยนะครับ ไม่ได้มีการเอาบอลแบบนิ่มนวลอย่างเตียโกซิลวาครับเวลาถึงแม้จะโดนบีบแต่ เวลาเล่นลูกโด่งลูกกลางอากาศเขาพักบอลให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายๆขึ้น ได้บอลได้เปรียบนะครับ อ่าซึ่งความนิ่งตรงเนี้ยมันมี มันมอบให้ตรงนี้ให้กับเชลซีมาแต่ว่า พอมีข่าวกองหน้าอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบหรือกองหลังจะเอาใครก็แล้วแต่นะครับโอ้โหแบบ เชลซีครับเผาๆการเสริมทัพ มโหฬารนิดนึงก็ดีครับ นะ ถ้าคุณเอาเออร์ลิงบาฮาแลนด์เอออาทุนคุณขายได้คุณอะไรได้ แบบผ่องถ่ายไปบ้าง มันก็โอเคแต่อันนี้ผมอยากเห็นเชลซีแบบขึ้นไปลุ้นแชมป์จริงๆครับ ที่ผมมองอ่ะ นะครับว่าทำไมแบบ คุณซื้อฮาแลนด์มาจะลุ้นแชมป์เลยไหมมันไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆนะครับ แต่หมายถึงว่าเขาเข้ามาเนี่ยมันจะเติมเต็มจิ๊กซอว์เฉยๆมันไม่ใช่ จิ๊กซอว์ที่ทำให้ เอ่อ ก่อแบบต่อต่อจิ๊กซอว์กันไปจนสำเร็จสมบูรณ์แล้วก็ เนี่ยครับเชลซีชุดลุ้นแชมป์จริงๆอะไรแบบนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นครับ นะ เขาต้องเราต้องหานักเตะที่เป็นแบบนักเตะที่ พาทีมเมื่อเจอสถานการณ์ลำบากขนาดไหนก็พาทีมเก็บชัยชนะหรือ ผ่านพ้นวิกฤตไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นักเตะมันจึงต้องมีประสบการณ์มันต้องมีอายุนิดนึงครับ ที่จะดึงเข้ามานะนี่สำคัญจริงๆครับแนวรุกจริงๆผมอยากจะเห็นจริงๆนะครับ ผมก็เลยไปเจอบทความของ บี บี ซี นะครับที่เขาเขียนไว้นะครับนักเตะที่ กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้นะครับเนี่ยครับคือประเด็นหลักที่ผมเอามาคุยเลยนะครับก็ไปดูกันนะครับที่ บี บี ซี เขาแผนมาอันนี้คือคือสิบเอ็ดตัวจริงนะครับแต่ว่ารายชื่อเดี๋ยวผมจะอ่านในใน บี บี ซี ให้ฟังเลยนะว่า มีนักเตะคนอื่นด้วยนะครับคือขนาดแนวรับมีเตียโกซิวาของเราด้วยนะแต่ว่า คือแนวโน้มต่อสัญญาเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับเตียโกซิวานะครับคือผมก็เลยไปเอารูปมาจาก บี บี ซี ที่เขาคือจัดตัวท็อปๆมาที่กำลังจะหมดสัญญานะครับผม โกก็อย่างที่หลายๆคนได้รู้นะครับคือเป็นข่าวเชลซีด้วยในณตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับจานลูจิโดนารุม่าคือมีข่าวสื่อจากอิตาลีเขารายงานอันนี้ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจริงหรือยังไงครับเพราะว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ยังไม่ถึงกับว่าน่าเชื่อถือเพราะว่าสื่ออังกฤษยังไม่ได้เล่นข่าวตรงนี้นะครับเคยสนไหมสนครับเคยนะครับแต่ว่าคือข่าวณตอนเนี้ยคือแบบไม่ได้แบบว่ารายงานแบบ เป็นจริงเป็นจังแบบคล้ายๆแบบโอ้เชลซีสนจริงๆนะอะไรแบบนี้ไม่เหมือนฮาแลนด์ครับสื่อทุกสื่อไม่ว่าจะสื่อเยอรมันหรือว่าจะสื่ออะไรก็แล้วแต่ในอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือสื่อใหญ่ๆอ่ะนักข่าว แบบเทียใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขารายงานตรงกันหมดนะครับว่าเชลซีก็สนใจจริงๆนะครับสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แต่ว่าต้องแข่งกับหลายๆทีมนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็มีอยู่สิบเอ็ดผู้เล่นนะครับที่ บี บี ซี เขายกมานะครับเอาตำแหน่งแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะครับผม ตำแหน่งเนี้ยคือมีอ่าอย่างเฟร์นันโด มุสเซล่านะครับแล้วก็ลูคัส ฟาเบียนสกี้เซอร์คิโอ โรเมโรนะครับอัสเมียเบโกวิชก็คือโกถ้าเชลซีจะหาก็คงตัวตัวดีๆไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าหาประมาณนี้นะครับก็จะข้ามไปในตำแหน่งของในตำแหน่งผู้รักษาประตูทีนี้มาดูในเกมรับครับ แนวรับนี่โอ้โหน่าสนใจเลยนะครับทั้งสามคนจริงๆนะครับถ้ารามอสต่อสัญญาไม่ได้นะ น่าสนใจมากครับทั้งสามคนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจโรมบัวเตงของบาเยิร์นนะครับเซร์คิโอรามอสของเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ดาวิดอาราบา คืออาราบาเนี่ยมันก็ต้องดูสถานการณ์ของเรอัลมาดริดนะครับว่าจะต่อสัญญารามอสได้หรือเปล่านะครับมันเป็นเก้าอี้ดนตรีจริงๆนะครับมันก็จะย้ายโยงกันไปโยงกันมานะครับว่าไม่ว่า จะใครก็แล้วแต่ถ้าต่อสัญญาไม่ได้มาดริดก็จะมาเอาดาวิดอาราบาและดูซิว่าสถานีต่อไปของรามอสจะไปไหนนะครับ มันก็มีรายอื่นๆอย่างอิลิกาเซียก็น่าจะไปย้ายไปบาร์เซโลนาอยู่แล้วนะครับอันนี้ โรมาโน่ฟาบริโซโรมาโน่เขา confirm ไปเลยนะครับว่า เอริกาเซียเขาจะไปบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นะครับ วนเบอร์นาร์ดนะครับ น่าจะเป็นของเปเชนะวนเบอร์นาร์ดนะครับ เดี๋ยวผมเช็คนิดนึงนะ ก็ไม่ได้ตามนักเตะหลายๆคนเท่าไหร่ขนาดนั้นนะครับผม นะครับโอเคครับเปเชนะ นะครับผมแล้วก็มีแพทริกฟาร์นฮอลนะครับของคริสตัลพาเลซนะแล้วก็เตียโกซิลวาของเชลซีของเราที่จะหมดสัญญาซัมเมอร์แต่ว่าตอนนี้การพูดคุยหรือการหรือแนวโน้มที่จะต่อสัญญามันก็สูงอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเนี่ยครับ มิดเอ่อกองหลังที่ เชลซีอยากจะได้คนโน้นคนนี้เนี่ย มาดูนักเตะที่หมดสัญญาก็ได้ครับ เจโรมโบเตงสามสองมันก็ไม่ได้เสียหายนะครับผมมองอย่างนั้นนะ ลามอสก็เหมือนกันครับ มันก็ไม่เลวนะครับสำหรับเซร์คิโอรามอส ได้มาเนี่ยโอ้โหแบบ กองหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ได้มาก็ work อยู่แล้วครับดาวิดลาบาก็ คือเหมือนเจ้าตัวเขาอยากจะเล่นกลางรับแต่ ก็ตัดไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลยเล็งว่าแบบ ในเมื่อถ้าสมมติเชลซีนะครับคือโทโมริอยากจะปล่อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เชลซีเพราะว่า คุณไปใส่เงื่อนไขซื้อขาดเองนะครับมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเอซีมิลานเขาใช้ก็มันก็ต้องจำใจต้องปล่อยขายออกไปได้ราคาได้เงินกลับมาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ที่สำคัญ ก็เล็งไว้สองคนนะครับก็คือเจโรมโบเตงกับเซร์คิโอรามอสนะ คือมาเนี่ยเป็นผู้นำสลับกันลงกับเตียโกซิวาทำให้กองหลังของเราเนี่ยมันจะมีตัวนิ่งสองคนแน่นอนอยู่แล้วครับแบบลงจะลงคู่กับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเล่นหลังสี่หรือหลังสาม ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าได้มานะไม่ว่าคนใดคนหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้แบบนักเตะคนอื่นๆอย่างเคอร์ซูมาคริสเตนเซนอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบ ได้เรียนรู้ไปก็จะดีนะครับ ถึงแม้มันจะดู เพ้อเจ้อไปดูแบบมโนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องดูสถานการณ์ไปแต่นี่คือ นักเตะที่ บี บี ซี เขาเอามาแล้วก็คือแบบรวบรวมมาคือนักเตะที่จะหมดสัญญาใน ลีกยุโรปเนี่ยนะครับ รามอสน่าสนใจสำหรับผมนะสำหรับผมตัวผมเองนะรามอสนะครับคือแบบบุคลิกเขาได้นะครับมันช่วยได้นะครับโอ้โหแล้วก็ มันมีประโยชน์เยอะนะครับไม่ว่าเขาจะนั่งอยู่ในมานั่งสำรองอยู่ในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยมันสำคัญนะครับมันช่วยได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับเรื่องกองกลางนะครับมันก็มีของเฟร์นันดินโญ่นะของ แมนซิตี้นะครับ จอร์จินโญ่ ไวนัลดุมนะครับของลิเวอร์พูลนะเมมฟิสเดปายนะครับจูเลนแด็กซ์เลอร์นะครับ มีคนอื่นๆด้วยนะครับอย่างเฮลิกมาคิทยานฮาวีมาติเนสนะครับฮวนมาต้าแล้วก็ฮาคารคาฮาโน ชาวฮานากูก็ได้หรือจะเรียกไงคาฮาโนกูนะครับแล้วก็ คือเรียกประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คือถ้ากองกลางเนี่ยคือตอนนี้เรามันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากองกลางอย่างที่ผมพูดไปนานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนเปิดฤดูกาลอ่ะ ช่วงที่แลมพาร์ดเริ่มฤดูกาลใหม่ๆที่ผมพูดไปว่ากองกลางเชลซีอ่ะมันมีมันมีทั้งพลังหนุ่มแล้วก็มีประสบการณ์ก็ประสบการณ์ก็แบ่งแยกกันไปกองเต้โควาซิชจอร์จินโญ่นะครับก็คือเราไม่นับ นักเตะที่เขาปล่อยยืมไปนะครับไม่นับไปนะครับแล้วก็มี ประสบการณ์สูงอย่างอ่าเดี๋ยวประสบการณ์สูงนะครับขอไปประสบการณ์สูงก่อน กองเต้จอร์จินโญ่โควาซิชนะครับที่มีประสบการณ์ที่อายุหน่อยนะครับส่วนพลังหนุ่มมันก็จะมีเมสันเมาส์คายฮาเวสแล้วก็บิลลี่กิลมอร์นะครับ เนี่ยคือกองกลางที่เชลซีมีอยู่ณตอนนี้นะครับ ถ้าจะเสริมก็ต้องขายนะครับคือกองกลางเราก็ของดีมันมีอยู่แล้วครับ มันสามารถโยกซีเยียดมาเล่นกลางรุกได้นะครับ ก็เลย option กองกลาง จะเซ็นฟรีใครก็ไม่ได้เล็งใครเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า มันไม่น่าจะเป็นแก้ปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ากองกลางเราของดีมีอยู่แล้วนะครับนะเมสันเมาส์คายฮาเวสอะไรเงี้ยครับแนวรับก็กองเต้อาจจะหาแนวรับสักคนนะครับเรื่องอย่างเช่นแบบ คือเฟอร์นันดินโญ่เขาไม่ย้ายมาหาเราอยู่แล้วครับคือแต่ละคนเนี่ยมันเป็นกองกลางตัวรุกยกเว้นเฟอร์นันดินโญ่ที่เล่นกองกลางแบบตัวรับอะไรเงี้ยตัวรุกคือไวนาดุมคือเขาเล่น box to box ได้อะไรแบบเนี้ยครับคือเขาเล่นกองกลางที่แบบไปเชิงรุกมากกว่านะครับเป็น เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับมิดฟิลด์เซนเตอร์เซนเตอร์มิดฟิลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้เชิงแบบเกมรับจ๋าคือเชลซีก็เขาคงจะเล็งแบบกองกลางตัวรับคนหนึ่ง นะครับผมมั่นใจยังไงก็ต้องเล็งครับถึงแม้มีข่าวว่าเหมือนจะไม่เอาเดแคลไลท์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันต้องหาคนที่มาเล่นสลับกับกองเต้หน่อยแต่ถ้าเล่นหลังสามก็โควาซิชจอร์จินโญ่ยืนไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับแต่จอร์จินโญ่เขาฟอร์มดีตลอดนะ นะครับไม่น่าเป็นห่วงตรงนั้นนะครับผมโอเคแนวรุกครับมาถึงแนวรุก นะ มีอังเคลดิมาเรียครับ กุนนาเกโรและก็เลโอเนลเมสซี่นะครับ แนวรุกเนี่ยครับที่ผมดอกจันไว้เลยว่าเชลซีต้องหาจริงๆครับนักเตะที่มีประสบการณ์ นะครับ แล้ว ผมก็เลย เล็งไปที่เมสซี่ว่าแบบทำไมเชลซีแบบถ้ามีโอกาสถ้าแบบเมสซี่เขาเปิดประตูย้ายออกจากบาร์เซโลนาเชลซีเปิดใจไปเอามาสักครั้งอะครับแบบไปเอาไปแย่งมานะครับ คือไป มีข่าวกับเขาบ้างก็ดีครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่อ่ะไม่เสียหายนะครับ เซ็นฟรีแต่ เราจ่ายค่าเหนื่อยเนี่ย มันก็ต้องแบบคือระยะไม่ได้ยาวมากอยู่แล้วครับเข้าใจไหมครับคือมันไม่ได้ยาวมากนะครับแบบสัญญาอ่ะให้เมสซี่สักสองปีเพราะว่าสามสามแล้วสักสองปีอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือสองปีคือปีต่อมีเงื่อนไขแบบขยายไปอีกปีนึงอะไรเงี้ยแล้วให้ค่าเหนื่อยคือคุยกับเขาครับคุยกับเขา กำลังหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือทูเคิลก็คุมเคยคุมเนย์มาร์เอ็มบัปเป้มาแล้วคือนักเตะซูเปอร์สตาร์ก็เคย ร่วมงานมาแล้วแต่อย่างเมสซี่อ่ะถ้าเขาเปิดประตูย้ายอ่ะ ผมว่าเชลซีต้องเข้าไปหาเขาบ้างครับไปหาถึงแม้ค่าเหนื่อยมันจะ สูงหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าได้คนอย่างเขามานะครับ เมสันเมาส์ คายฮาวเวิร์ดจะว่ายังไงครับเนี่ยสองคนเนี่ย จะเป็นยังไงครับมันจะตื่นเต้นหรือเปล่าครับ เมสซี่มาแล้ว ได้เล่นเคียงบ่าเคียงไหล่อะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็เหมือนคล้ายๆอันซูฟาติอย่างที่เล่นอยู่หรือมุซ่าเดมเบเล่หรือใครก็แล้วแต่ในทีมบาร์เซโลนาที่เขาซ้อมร่วมกับเมสซี่อ่ะ สถานการณ์เมสันเมาส์ที่แบบใช้โอกาสเปลืองหรือแบบยิงไกลบางทีมันไม่คมหรืออะไรมันจะเปลี่ยนไปทันทีครับสำหรับเมสันเมาส์อ่ะ และไคฮาวเวิร์ตอะไรเงี้ย นักเตะเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยครับ เพราะว่ากูเนเกโรเขาน่าจะ ไม่ต่อก็จริงแต่เขาคงไม่มาเชลซีอยู่แล้วนะครับอังเคลดิมาเรียก็เหมือนกันก็ คือถ้า เปเชต้องการจะล้างไว้ก็น่าจะต่อสัญญาไปนะครับ นักเตะคนอื่นนะครับแนวรุกก็ยังมีสลาตันนะครับชิลูของเรานะครับแล้วก็สเตฟานโยเวติชนะครับแล้วก็ทรอยดีนี่นะครับก็ของวัตฟอร์ดนะที่ตกชั้นใหม่นะครับ เพราะว่า แนวรุกเราจะเอามาสำรองเนี่ยเราไม่เล็งอยู่แล้วครับที่จะมาสำรองอ่ะคือเอาเป็นแนวรุกอะครับ และเป็นผู้นำแล้วเป็นแบบคือสร้าง Impact เข้ามาแล้วมันสร้าง Impact เลยอ่ะ อย่างนั้นนะครับคือมันถึงจะทำให้เชลซีมองลุ้นไปถึงแชมป์ได้ครับไม่ใช่แบบ นี่จุดสำคัญจริงๆนะครับ เพราะว่าทีมตอนนี้มันมีแต่ดาวรุ่งให้เพื่อนๆแฟนเชลซีสังเกตให้ดีแล้วกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ว่ากันอยู่แล้วครับแต่ละมุมมองแต่ว่า เงินที่จะลงทุนไปอ่ะ ถ้าคิดอย่างถี่ถ้วนคิดดีๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราอยากจะกลับไปลุ้นแชมป์อ่ะ ตอนเนี้ยขุมกำลังเราไม่ต้องถึงกระทั่งว่าโอ้โหต้องไปเสริมมาอีกต้องเอานักเตะร้อยล้านเข้ามาอีก อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือมันอยู่ที่ว่าตอนเนี้ย การการเชื่อมกันอะหรือว่าเรื่องสภาพจิตใจหรือเรื่องความเฉียบขาดเรื่องความละเอียดในพื้นที่สุดท้ายขาดแค่อย่างเดียวจริงๆอย่างที่โทมัสตูเคิลพูดทุกอย่างเชลซีมันดีหมดอยู่แล้วครับตอนเนี้ย มันอยู่ที่เรื่องจังหวะสุดท้ายเท่านั้น แค่นั้นเองครับ ถึงแม้ผมจะพูดว่าโอ้โหจะไปเอาทางรามอสเมสซี่เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยถึงจะเพ้อเจ้อไปหรือเปล่าถึงจะ มโนฝันไปหรือเปล่า แต่ผมมองว่า มันเป็นจุดที่มองข้ามไม่ได้จริงๆสำหรับแนวรุกเชลซีที่ คือมันไม่มีนักเตะแบบอย่างเงี้ยครับที่จะสร้าง Impact อะ ที่แบบคอยแนะนำคอย สอนรุ่นน้องอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเด็กมันตอนเนี้ยคือดาวรุ่งทั้งนั้นเลยครับโอดอยภูริสิตอย่างเงี้ยดูดิครับนักเตะ ชิลูจะมาแนะนำเขาเป็นกองหน้าครับมันไม่ได้เป็นตัวทำเกมแบบทำเกมลุกอะ มิดฟิลด์ตัวลุกอะ แต่เมสซี่มันใช่ครับ เขาเล่นหน้าหน้าได้ false nine ได้เล่นปีกอะเล่นกองกลางอะที่ไปทำเกมลุกขึ้นไปอะเขาทำได้ครับ แนะนำได้อะไรแบบนี้ แต่แค่แบบผมแค่แบบโอ้คาดหวังถ้าแบบคือดอกจันไว้แค่นั้นเองครับเมสซี่มันได้ยากอยู่แล้วครับไม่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 มีใครเถียงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเขาเปิดประตู แล้วจะย้ายออกจากบาร์เซโลนา เราลองไปคุยกับเขาครับไป คือแบบสนใจเขาหน่อยนะครับ เงินร้อยล้านตรงเนี้ยที่แบบจะจ่ายอะไรเงี้ยมาเป็นค่าเหนื่อยก็ได้ครับ อ่าเป็นค่าเหนื่อยก็ได้ครับสำหรับเมสซี่อ่ะ เราเซ็นเขาฟรีครับแล้วก็ให้ค่าเหนื่อยไปแต่เราต้องคุยถ้าไม่อยากจ่ายค่าเหนื่อยแพงมากเราคุยกับเขา อะไรแบบเนี้ยเรามีโปรเจกต์อะไรอยู่อย่างนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากคือสิ่งปัจจัยหลักอ่ะไปตัวแปรต้นของเชลซีก็คือบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับตัวแปรต้นเลยนะครับที่แบบหลักสำคัญของฤดูกาลนี้คือตัวแปรต้นก็คือการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก่อน อย่างแรกเลยครับไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับ เล่นแชมเปี้ยนลีกก่อน ตัวแปรตามตามที่มาก็คือเราจะสนใจนักเตะคนไหนคนไหนเราจะจิ้มได้เลยครับตัวนั่นคือตัวแปรตาม นะครับถ้าตัวแปรต้น เราจะไป เราไม่ได้แชมเปี้ยนลีกเราผลงานไม่ดีเราจะไปสนใครมันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ นะผมพูดตรงนี้ไปเลยไม่ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องไปฝันว่าโอ้โหกูจะเอาคนนู้นคนนี้ คุณดูปีที่แล้วไคฮาแวร์ตเห็นไหมครับ ทีมต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเราถึงได้เข้ามาแล้วเรามีพร้อมจ่ายพอดี ตัวแปรต้นเราคืออะไรครับ ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับตัวแปรตามมันมาเลย นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมให้ แนวคิดไปอีกอันหนึ่งแบบคล้ายๆแบบให้มุมมองนะครับผมพูดผิดนะไม่ใช่แนวมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ว่าทำไมแบบ คือ ถ้าในเมื่อแบบมีโอกาส ได้เซ็นนักเตะเหล่านี้ไม่ว่าจะลามอสเจโรมบัวเต็งหรือเมสซี่หรือใครก็แล้วแต่แบบแนวรุกกับเกมรับอ่ะ เพราะกองกลางเราไม่ต้องก็ได้ครับเพราะกองกลางเรามัน มันพอแล้วครับ นะ ถ้าแบบอยากจะลุ้นแชมป์นะครับมันไม่ต้องอะไรมากนะครับ เราก็แค่แบบอาจจะมีนักเตะเล็กๆน้อยๆราคาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านแบบไปดึงนักเตะแนวรับมาเสริมกองเต้อีกสักคนหนึ่งพอแค่นั้นเองนะครับ squad depth เราจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า จะรอลอฟตัชชีหรือบาร์คลีย์บาร์คลีย์เขาสองคนนั้นเขาก็จะไปเล่นเกมรุกอีกทีหนึ่งมันก็จะไปทับไคฮาวเวิร์ดไปทับเมสันเมาส์อีกนะครับ คือถ้าจะเอากองกลางเพิ่มมาเนี่ยมันมันผมว่า ต้องดูทูเคิลนะครับว่าเขาจะเล่นยังไง ถ้าแผนสี่ในอนาคตก็ได้ครับ แต่ถ้าเล่นหลังสามอย่างนี้ ลอฟตัชชีกับบาร์คลีย์ก็ ไม่น่าจะมีโอกาสครับผมว่านะ เพราะมันไม่ได้จำเป็นครับ เอ เอ็ม ซี อ่ะ มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับไม่จำเป็นเลยเวลาเล่นหลังสาม แต่คือกลายเป็นว่าแดนเมสันเมาส์กับไคฮาวเวิร์ตซึ่งไปเล่นตัวบนเท่านั้นเองนะครับนี่เราก็มีอยู่แล้วนะครับเมสันเมาส์ก็เล่นได้ตรงข้างหลังก็ เป็นซีเยตก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เลยฝากไว้นะครับถึงแม้จะเป็น เทปพิเศษแล้วอาจจะดูเหมือนเวอร์วางไปฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนักเตะแต่ว่านักเตะแต่ละคนที่ผมพูดไปที่กำลังจะหมดสัญญาเนี่ย น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมาก แล้วไม่ต้องถึงกระทั่งแบบว่าโอ้โห จำคือฮาแลนด์โอกาสมาจะไม่เอาเหรอคือแบบ คือยังไงครับคือ ถ้าเราจะลุ้นแชมป์อ่ะ แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราจะเป็นไปตามแบบนี้เราจะทุ่มไปแล้วก็พอฮาแลนด์มาถ้า เล่นแบบแวนเนอร์โชว์ฟอร์มไม่ออกอย่างนั้น ก็มันสูญเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแวนเนอร์มันยังดีครับที่ค่าตัวแค่นั้นค่าฉีกสัญญาเขาไม่แพงอ่ะ แต่นี่โอ้โหฮาแลนด์ครับ อายุไม่น้อยอายุไม่เยอะเลยนะครับ ถ้าทีมดอร์ทมุนด์มันดีจริงอะนะครับผมพูดตามตรงนะครับ ถึงแม้หลายๆคนมันไม่เห็นด้วยกับผมอยู่แล้วครับ ถ้าดอร์ทมุนด์มันดีจริงอ่ะ มันต้องเบียดบาเยิร์นทุกปีครับ เบียดแบบใกล้ชิดมากอ่ะ ทำให้บาเยิร์นแบบ ไม่ได้คว้าแชมป์ยังไม่ยังไม่กระทั่งจบฤดูกาลอะไรเงี้ย ลุ้นจนนัดสุดท้ายอะไรเงี้ย นั่นนะครับคือนักเตะที่สร้าง Impact นักเตะที่แบบ อ่าทำให้ทีมคือแบบ เกมอย่างสมมติอย่างเกมกับเชลซีอย่างเกมกับแมนยูเนี่ยถ้าตันอ่ะ คุณคิดว่าถ้า มีนักเตะอย่างพวก โรนัลโดหรือเมสซี่อยู่ในสนามหรือเอ็มบัปเป้เนย์มาร์อยู่สนามคุณว่าทำประตูได้ไหมครับ คือนักเตะเหล่านี้มันสร้าง Impact นะครับ สร้าง สิ่งที่เกินความคาดหมายของเราไว้อะไรเงี้ยมันทำได้ครับมหัศจรรย์อะไรต่างๆมันทำเนี่ยครับคือเชลซีขาดนักเตะตรงเนี้ยเพราะอะไรครับ ตอนที่เชลซีได้แชมป์มีใครบ้างครับดูครับ ที่สำคัญสำคัญ เดียโก้คอสตาใช่ไหมครับ นะ แล้วก็เอเดนาซาใช่ไหมครับ แล้วลองเราลองมาดู squad depth ตอนนี้ดิ ตอนเนี้ยตอนเนี้ย ชุดปัจจุบันที่ทูเคิลคุมอยู่อะ นักเตะคนไหนเป็นอย่างอาซา นักเตะคนไหนเป็นเชสฟาเบกาสบ้างครับเป็นเดียโก้คอสตาได้มั้ย จิ้มมาให้ผมดูหน่อยดิ ไม่มีเลย นี่คือปัจจัยที่เชลซีไม่ได้ลุ้นแชมป์กับเขาตรงนี้ครับ ไม่มีนักเตะเหล่านั้นไม่มีนักเตะอย่างนี้อยู่ อย่างน้อยมีสักสองหรือสามคนนะมันช่วยได้อยู่แล้วครับ นะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับช่วงรอบรั้วค็อบแฮมในวันนี้นะครับก็โอ้โหใช้เวลาก็เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นแค่อีกมุมมองเท่านั้นเองจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ว่ากันนะครับก็อย่าหยาบคายใส่กันแล้วกันนะก็เป็นผมเป็นแฟนเชลซีคนหนึ่งนะครับแต่เก็บเอาไว้คิดแล้วกันนะครับจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ค่อยมาว่ากันนะครับแต่ตัวแปรต้นย้ำนะครับตัวแปรต้นของเราก็คือ ไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนตัวแปรตามมันก็จะตามมานะครับผมยังไงก็ รอบช่วงรอบโลกค็อบแฮมก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ ก่อนจากไปนะฝากกด subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆที่เป็นอีกมุมมองอีกมุมมองหนึ่งอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของแฟนเชลซีทุกๆคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ